สเต็ปนะครับสำหรับแกนหนาๆนะครับ 6 มิลขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป่าทีเดียวอย่างเงี้ย ไฟมันจะไม่เต็มแกนนะครับ มันจะใส่ไม่ทั่วแกน เพราะแกนมันหนาให้เราเป่าทีละครึ่งนะครับ โอเค ด้านนอกด้านในเป่าทีละครึ่งนะครับ แก๊สหมด นี่ครับเป่าทีละครึ่ง ฝั่งนี้ครึ่งนึง ฝั่งนี้ครึ่งนึง ฝั่งนี้ครึ่งนึงนะครับ นี่ครับ เป่าทีละครึ่งอย่างเงี้ย นี่ ถ้าเกิดเป่าฝั่งเดียวอะ เป่าหน้าเดียวอะมันจะโดนไม่เต็มแกนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเป่าหน้าเดียวให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะไม่ค่อยเต็มแกนนะครับ ให้เราเป่าทีละครึ่ง มาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ ครึ่งนึงก่อน แล้วก็มาเป่าอีกครึ่งนึง นี่นะครับ มันจะใส่เต็มแกน เพราะมันหนานะครับ 6 มิลขึ้นไปให้เราเป่า2ทีละครึ่งนะครับ หนามากๆ เป่า3ทีเลยก็ได้ครับ นี่ มันจะใส่เต็มหน้านะครับ ซ้ำได้ครับ ตรงไหนที่ว่าเรามองว่ามันยังไม่ใส เรารอให้มันเย็นแป๊บนึงเราก็ซ้ำได้ บางทีสมมติเราเป่าเสร็จมันยังไม่ใสเราไปซ้ำเลยอะ มันยังมีความร้อนอยู่นะครับ มันพอเพิ่มเข้าไปปุ๊บมันจะไหม้ มันจะพอง นี่เราก็รอให้มันเย็นก่อน เราก็ซ้ำได้ เนี่ย เป่ากี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ต้องให้ ไม่ให้ความร้อนมันมากครับ สมมุติเราเป่าแล้ว เราให้มันเย็นก่อนแล้วเราเป่าซ้ำได้หลายรอบนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ มันจะใส